กติกานะครับผมจะตั้งไว้สองทีมอังกฤษแล้วก็ยูเครนทีละคนยิงทีละคนลูกฟุตบอลไปโดนใบไหนไปโดนทีมไหนทีมนั้นเข้ารอบ
ChangFootballMoments คอช้างอินยูโรคอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม
หมด ความหวัง น้ำตาริน
ร้านอะไรมีแต่เจ้าของร้านมานั่งเนี่ย
เธอจะพูดมาก
ก็เธอให้ไม่ถูกเลยอ่ะ
อ้าว
บอกว่าเฮียเฮียเฮียแม่น
อืมเอานะอดทนมาสักพักหนึ่ง
ต้องให้ถูกบ้างนะ
เออเดี๋ยวให้ถูกแน่นอน
เฮียเจ๊สวัสดีครับ
มาดีเออนั่งกินไหมล่ะ
สวัสดีจ้า
ทำไมเฮีย
วิวไปเรียกลูกค้าหน่อยสิ
เจ๋งขนาดนี้ยังก้าวเข้าอีกเหรอ
เฮ้ยไม่ได้เรียกว่าเจ๊ง
แล้วเฮียปิดฟงปิดไฟทำไมอ่ะ
เนี่ย
เขาเรียกว่าพังพลาด
พังพลาด
ก็แค่เมนูจานละพันห้าเองอ่ะ
เออ ฮะขนมที่อะไรจานละพันห้า
อ่านคอมมงคอมเมนต์มา
เฮ้ยมึงเปิดไฟร้านกูทำไมเนี่ยเดี๋ยวคนเห็นหมด
เปลืองไฟลูกค้ายังไม่เข้า
เดี๋ยวเข้ามาเหยียดหยามกู
ถือว่าวันนี้แก้ตัวเฮีย
แก้เหรอเหลือแต่แก้ผ้าแล้วเนี่ยกูเนี่ย
เอ้าแล้วเห็นวันนั้นกินอะไรเฮีย
โถอาหารญี่ปุ่นเว้ยกูอ่ะเดี๋ยวนี้
โอ้โหพวกซูชิไอ้ราเมง
มาม่าไวๆ
เห็นกินอาหารทะเลด้วยวันนั้นน่ะ
อะไรอะอะไรหาทะเลกุ้งหอยปูปลา
น้ำปลาราดข้าว
โอ้โ
โอ้
อื
ห
โหจางจัด
มยังไงอะ
จาง โอ้โหมาคู่เลย
มาพาเมียมาด้วย
ครั้งแรก
ตอนได้กูก็ไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่าด้วยไอ้เหี้ย สภาพอย่างนี้ เมียผมเมียผมเจ๊พอยเจ๊พอย
เจ๊พลอย เจ๊พลอย
ขอให้ค่ะ
วันนั้นมารอบนึง
เอออันนี้เคยมาร้านแล้วเหรอ
มาแล้ว
ทายถูก
ให้อิตาลีถูกไป
เฮ้ย
แล้วหลังจากนั้นมาเฮียมาพังหมด
อ๋อใช้เป็นตัวอย่าง
เออ
อ่ะวันนี้จะมาคุยเรื่องคู่ไหน
อังกฤษยูเครนครับเฮียนั้นถามเจ๊ให้พูดตรงใจเฮียเลยอังกฤษยูเครนเจ๊
เจ๊บอกเลยนะว่าทีมชาติอังกฤษมันดีกว่าอยู่แล้ว
ดี อ่า
ตามหน้าสื่อตามหน้าเสืออังกฤษดีกว่าอยู่แล้วแต่เจ๊มั่นใจยูเครน
อ่า ถูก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 ใจไหม
เจ๊มั่นใจยูเครนมาก เจ๊มั่นใจยูเครน
อีพอย อีพอย
ครับ
มึงคิดยังไงเนี่ย
คือเจ๊ต้องย้อนความไปก่อน
เออเอา
ทีมชาติอังกฤษแต่ก่อนเนี่ยเรามีผู้เล่นดีๆเยอะมากเลยนะเจอราร์ดแลมพาร์ดลูนี่ลิโอเฟอร์ดินานด์แอชลีย์โคในชุดเดียวกัน
เออ เอาฟังมันหน่อยฟังเจ๊มันหน่อย อืม
ค่อนข้างสเปซสปะแต่เจ๊ยอมรับว่าชุดนี้แม้จะไม่ได้มีผู้เล่นโด่งดังเหมือนยุคนั้น
อ่า อืม
มีความเป็นทีมมากกว่าแต่คนที่เป็นคนคุมองค์ประกอบรวมอย่างเซาเกตอะเจ๊ไม่ค่อยเชื่อมั่น
เออ
นี่มันดูบอลสนามเนี่ยกับกูไหมเนี่ยเมียกูเนี่ย
แต่องค์ แต่องค์ประกอบ
ตกลงเมียจริงปะเนี่ย
เออ
ฟังก่อนเธอเจ๊บอกเลยว่าองค์ประกอบอังกฤษดีมากดีมากๆดีกว่ายุคก่อนๆแม้นักเตะจะไม่ได้ชื่อดังเท่าแต่คนคุมอย่างแปลกๆก็คือเซาเกตซึ่งเจ๊เชื่อว่าเข้ารอบลึกๆแล้วมีตื่นสนามยูเครนโค้ช
เออ อ่ะ
โค้ชเป็นอดีตฮีโร่ของเขา
เจมส์จินโก้
เชฟเชนโก้ศูนย์รวมจิตใจนอกจากเรื่องแท็กติกแล้วประสบการณ์แล้วยังเป็น
เออ อ่ะ สามารถเอาใจนักเตะได้
เป็นรุ่นพี่ของน้องๆในทีมชาติเจ๊ว่าวันนี้แรงใจยูเครนเอาชนะทีมชาติอังกฤษได้แน่นอนค่ะเจ๊ confirm เจ๊พลอยค่ะ
เมียผมเนี่ย เมียผมเนี่ยพูดเหมือนไม่ได้ดูวันที่เจอกับเยอรมัน
ไม่คุยกันบ้างเนี่ย
อังกฤษชนะอยู่แล้ว
อืม
แต่ทีนี้เธอมาพูดเรื่องมันอาจจะไม่ข้ามกำแพง
ฮะ
ใช่
เออเขางอนแล้ว
งอนเราเรื่องอะไรอะงอนเรื่องอะไรเธอ
นอนนอกห้อง ไปนอนนอกห้องเลยนะ
มีเหตุผล
ความคิดเห็นนะไม่ตรงกันเลย
มีเหตุมีเหตุผลมีเหตุผล
ฉันจะนอนกับลูกคืนนี้
มีลูกเล่นด้วยเจ๊
ไอ้สายพอกูนึกว่ากูสยอง
ไปนอนนอกห้องเลยนะ
เออ
ถ้าคิดเห็นไม่ตรงกับฉันนะ
เออเฮียทำไมอังกฤษถึงดีกว่าฮะในมุมเฮีย
ในมุมผมอะนะไม่ได้อะไรหรอกวันที่ไปเจอกับเยอรมัน
อืม
ดูสเตอร์ลิงดิแฮร์รี่เคนมันมาแล้วด้วย
อ่ายิงหนึ่งมงหนึ่งประตู
มาช้าแต่มานะ
เออ
ดังนั้นแล้วแฮร์รี่เคนสเตอร์ลิงฟิลโฟเดน
อืม อืม อืม
ซานโชช่างแม่งปล่อยมันแจ็คกีลิตอีก
เออกองหลังนั่น
กองหลังแน่นๆดูแฮร์รี่แม็กควายที่สถิติการแย่งมงการเคลียร์บอลทางอากาศโอ้โหสุดยอดปราดเปรื่อง
อ่า อ่า เออ
ดังนั้นเนี่ยไม่มีอะไรที่ยูเครนจะมาสู้ได้อาจจะหวือหวา
อืม
อาจจะหวือหวา
อาจจะยิงเฉือนหนึ่งศูนย์
อ่ะได้แต่ถ้ามันไม่ชนะข้างกำแพงก็อันนี้อาจจะพูดในมุมของกำแพงไง
อ่า อืม
ยาโมเลนโก้ซ้ายสั่งตายเจ๊บอกเลย
เออ
เอออ่ะอย่างนี้บทสรุปแล้วขอฟันสกอร์หน่อยเจ๊แล้วค่อยมาเฮีย
เจ๊เชื่อว่ายูเครนจะขึ้นนำก่อนจากลูกขลุกขลิกก็คือ
อืม <laughs> ลูกคุกสิ
ฟังก่อนทีมชาติอังกฤษทีมชาติอังกฤษเหมือนจะนิ่งแต่บางทีก็แอบมีลูกแบบอาจจะเตะจุดโทษได้ถ้า
พูดถึงมาม่า อืม
อ่า
ชนะในเวลาอาจจะชนะสองต่อหนึ่งแต่ความเป็นไปได้อาจจะมีการเสมอหนึ่งต่อหนึ่งและต่อเวลา
อ่า
โอ
อ่า
้ ยแม่นเป็นปันเป็นเปาะ
โอเคมาทางเฮียบ้างอ่ะสุดท้ายแล้ว
เอาจริงๆคิดคล้ายๆกับเมียนะแต่ยังคิดว่ายังไงกันแล้วแต่
อืม
ยู เค อาจจะขึ้นนำได้ก่อนพอหวือหวาแต่หลังจากนั้นเนี่ย
อืม
เหมือนแหย่ลังแตนอะ
อืม
อย่างน้อยๆสามเม็ดจบ สามหนึ่งแน่นอน
สามหนึ่งเลยเหรอเฮีย
confirm
เอาละฮะตอนนี้ต้องบอกว่าตัดสินกันไม่ได้เพราะว่าผัวเมียเขาตีกัน
มึงเอาเกมมาเล่นอีกแล้วเหรอ
เอาเกมมาให้อีกแล้ว
โอ้
กับเกมรูหนูสู่ยูโร
เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเมีย
มีเกมมีเกมให้เล่นด้วย
โอ้จ้ะ
นี่นะครับกติกานะครับผมจะตั้งไว้สองทีมอังกฤษและก็ยูเครนสิ่งที่เจ๊และเฮียต้องทำคือทีละคนยิงทีละคนเจ๊เจ๊จะยิงก่อนเฮียจะยิงปิดท้าย
อุ้ยยิงเป้าเจ๊ถนัดเลย
อ่า แล้วจะมาดูกันว่าใจจริงๆแล้วของทั้งสองคนเนี่ยเขาเชียร์ทีมอะไรลูกฟุตบอลไปโดนใบไหนไปโดนทีมไหนทีมนั้นเข้ารอบเริ่มที่เจ๊เลย
เจ๊นะ
อ่าเจ๊ผูกเองเลย
วิวผูก ผูกเองด้วยใช่ไหม
ผูกเองเลย
อันไหนลูกฟุตบอลจ๊ะ
เนี่ยตรงตรงตรงตีนเลยเจ๊
เอานะวิวให้สัญญาณจ้ะ
เอาเลย อ่าหนึ่งสองสาม
อุ้ยเตะบอลไม่เป็นอ่ะอุ้ย อุ้ยเตะบอลไม่เอานะ อืม
เธอแม่นๆหน่อยดี
แม่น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 แล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ อุ้ยเฮ้ย อุ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อย่างที่เธอเลือกเลยอะ
เจแม่นบอกแล้วเจยูเครน
เอาละฮะตาเฮียแล้ว
อะ เดี๋ยวมองไม่เห็น บอลอยู่ไหนเนี่ย
เฮียเฮียพร้อมอ่ะโอเคจับไว้นะเฮียพร้อมนะโอเคเฮียเดี๋ยวผมจะให้ให้จังหวะนะ
อ่า
โอเค
มึงให้นานจังวะไอ้เฮียเอ้าเฮ้ย เฮ้ย เอาทำเฮียอะไรกันเนี่ยเฮ้ย เฮียตกใจไอ้สัตว์โคตรเฮียหลอนสัตว์กูบอกเลย
น้องหยอกน้องหยอกมาเฮีย
ไอ้สัตว์เอาใหม่ดิ
เอามา
อะไร
เอาบอลมาด้วยบอลโอเคหนึ่งสองสาม โอ้โหเฮียกล่าวตู้เย็นพังแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
อุ้ยชนเสาวิว
ไม่ใช่
อย่างนี้ยังไงเนี่ยอย่างนี้ยูเครนสิ
ชน ไม่แต่โดนอังกฤษไงโดนอังกฤษครับ
อังกฤษเห็นไหม
อ่าอ่ะเฮีย
ชัดเจนนะรับประกันนะครับผมฟังเฮียเชื่อเฮียเราลุ่งแน่ตามคอนเซปต์รายการอังกฤษจบยูเครนสามหนึ่งในเก้าสิบนาทีไม่ต้องต่อเวลาให้เสียเวลาล่ำเวลานอนคอยดู
ครับ อืม อืม ครับ
ยูเครน
อ้าว
เดี๋ยวถ้าผิดมึงโดนกูสามทีไหม
โดนโดนตีเหรอ
โดน
โอเค